โอ้จะไปเคลียร์ใจแล้วไม่ไหวละกับคนนี้
อย่าแย่งกันสิก็รู้ว่าสวยไม่ต้องแย่งกันหรอก
โอ้ยมึงเป็นพี่อยากหมดใจเย็นหมดไม่ไหวแล้วนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่องjasmio channel นะทุกคนคือวันนี้นะครับผมเนี่ยได้ข่าวนะครับว่ามีงานพิเศษนะครับ
Oh, maybe somebody can!
ที่เขาเรียกว่าเป็นงานแบบว่าเปิดตัวร้านหมูกระทะนะครับทุกคนคือเป็นเพจดังนะเป็นยูทูบเบอร์นะชื่อดังนะทุกคนคือผมจะบอกว่าคราวเนี้ย
On his shoulder, just incredible!
นะครับเขาเนี่ย โอเคครับทุกคนครับคือหลังจากที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้นะครับผมจะบอกว่าวันนี้นะครับผมได้ยินข่าวมาว่าจะเป็นวันเปิดร้านของพี่บี้นะทุกคนก็คือพี่บี้เดอะสกานะครับทุกคนคือเป็นเขาเปิดร้านหมูกระทะครั้งแรกนะครับทุกคนจะพลาดได้ไงถ้าไม่มีเรามันจะพลาดใช่ไหมวันนี้นะครับผมเนี่ยจะเดินทางไปชิมหมูกระทะร้านเดอะสกาหมูกระทะนะทุกคนครับผมเห็นได้ข่าวมาว่าวันนี้นะครับมียูทูบเบอร์มากมายหลายช่องด้วยที่จะไปในวันนี้ด้วยนะแต่ว่าวันนี้พิเศษที่สุดคือวันนี้ผมจะไปโดยที่ไม่มีแฟนผมครับ ผมเนี่ยจะแอบแฟนเพื่อไปร้านพี่บี้ทุกคนเผื่อว่าได้ข่าวว่าร้านเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆแถวอะไรนะ ยูโทเปียใช่ไหมผมว่าจะแวะไปอาบน้ำอะไรอย่างงี้สักนิดนึง ผมเนี่ยจะแอบพี่เจียนะครับไปร้านหมูกระทะพี่บี้นะครับทุกคนโดยที่จะไม่บอกพี่เจียเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะสนุกแค่ไหนนะทุกคนครับผมพร้อมแล้วไปกันครับผม
ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่ร้านหมูกระทะเดอะสกานะครับทุกคนก็คือวันนี้นะครับเราอยู่กับช่องโมโตพาซ่าครับแล้วก็ช่องแปดสยองครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อะไรครับผมได้ครับ
เฮ้ยเหมือนกล้องผมเลยอ่ะ
เหมือนกันใช่ไหมฮะนี่คือเรามาดูกล้องกันใช่ไหมครับเนี่ยวันนี้นะครับเราก็มาอาศัยโต๊ะอยู่ด้วยเพราะว่าเราเนี่ยเข้ามาปุ๊บเราไม่มีโต๊ะเขาก็เลยให้เรานั่งโต๊ะด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้คนเยอะมากแล้วก็มียูทูบเบอร์เนี่ยมากมายหลายช่องมากนะเราจะมาลองชิมหมูกระทะพี่บี้เดอะสกากันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะทุกคนเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกมาวันนี้
รู้สึกขอบคุณมากเลยครับที่มางานผม
โอ้ เป็นเกียรติมากแล้วที่ได้มาร้านหมูกระทะพิซซ่าแล้วโอ้ซึ้งใจมาก
ไม่วันนี้ก็หวังที่จะแบบอยากกินเพราะว่าปกติกินหมูกระทะอยู่แล้วไงก็เลยอยากรู้ว่าจะเด่นไหมเดี๋ยวรอดู
อ๋อ ได้ครับว่าจะเด็ดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะว่าหมูกระทะพี่บี้จะเป็นยังไง อันนี้เป็นเมนูว่างๆนะครับเพื่ออะไรครับเนี่ย ชนครับชนชนชน
เฮ้ยมาอะไรอ่ะ
ชนครับชนอะ
ไม่ใช่แล้ว
โอ้แบบนี้ร้านพี่บี้ แต่งตัวนี่คือแบบ
หุ้นส่วนร้านหุ้นส่วนร้าน
ฮะ
หุ้นส่วน
แต่งตัวเป็นเหมือนเจ้าของร้านอ่ะตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับวันนี้ที่พี่บี้มา
ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับซาบซึ้งผมอยากเปิดร้านนี้มานาน
เดี๋ยวผมจะมาเปิดร้านตรงนี้พี่เป็นหุ้นส่วนผมไหมของเขาเปิดหมูกระทะใช่ไหม
ได้ เราเปิดอะไร
เราเปิดชาบู
ถ้าแบบอยากได้ลูกกลุ่มลูกค้าด้วยกันอาจจะเปิดหมูกระทะอันนี้เขาอะไรเนาะ สกาหมูกระทะ
ใช่
เราอาจจะแบบหมูกระทะสกา
ใช่เราไม่ต้องก๊อปชื่อนะ
เหมือนเป็นหุ้นส่วนนะแต่แบบมากินบ่อยๆจะได้จำ
ใช่ ใช่คือเราไม่ได้ก๊อปชื่อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเปิดไอชาบูเดอะสกา
ต้อง
ใช่คือเราไม่ได้ก๊อปใช่ไหมพี่
ไม่ได้ก๊อปไม่ได้
ใช่เดี๋ยวเราจะไปเปิดตรงนี้นะ
เขาเรียกว่า inspiration
ใช่ โอ้อร่อยมากครับน้ำซุปที่นี่เป็นไงบ้างครับ
มา อร่อยมากอ่ะ
เอายังไม่ได้กินแล้วฮะ
เดี๋ยวจะลองชิมดู
ได้ครับผมคือมาร้านพี่บี้นะครับบอกเลยว่าหมูไม่มีใช่ไหมพี่
จริง
ใช่เนาะ
นี่เนี่ย
วันนี้มาทั้งหมด270 ช่องนะฮะ
ต้อง
ถูกต้องมาเยอะมากเลยพี่วันนี้ไม่มาอีกประมาณ1,000 กว่าช่อง
จริงไหมเนี่ย
ใช่จริงพี่จริง
เออพี่ว่าอย่างนั้นนะ
ครับ นี่เป็นใครเนี่ย เดี๋ยวเรากินนี่เสร็จนะเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำต่อเพราะว่าวันนี้พี่เจียมไม่มาอ๋อไปอาบน้ำที่บ้านอาบน้ำที่เมียเนี่ย หลอกเมียว่ามากินหมูกระทะร้านพี่บี้แต่ที่ไหนได้กูไปโผล่อยู่นู้นแหละ เรากินหมดไปเยอะแล้วเนาะ
ใช่อิ่มมันอร่อยอ่ะ
แป๊บซี่อ่ะ แป๊บซี่อ่ะกินไปหมดเยอะแล้ว ประมาณ2 ขวดได้แล้วแป๊บซี่อ่ะเดี๋ยวผมช่วยใส่พี่
ได้เลย อ๋อขอบคุณนะ
ครับเดี๋ยวผม
เออทำดีทำดี
เราต้องหัดมีน้ำใจช่วยกันนะครับ
เก่งมากเก่งมาก ดีครับผม
ครับอ๋อวันนี้แสดงความดีใจกับพี่บี้ด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับวันนี้
ครับ ดีใจมากนะครับที่พี่บี้มาวันนี้นะครับเป็นเกียรติมากๆเลยที่พี่บี้มาร้านผม
อ่าฮะ ก็ถือดีใจมากเลยก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะ
ขอบคุณมากๆไม่ได้ลองชิมเลยเดี๋ยวผมว่าจะลองชิมหมูกระทะพี่บี้ดูนะครับผมร้านอยู่แถวไหนนะครับพี่
มาอีกท่านหนึ่งว้าย ร้านอยู่ที่ถนนวัฒนธรรมครับผมอยู่แถวพระราม
ครับผมใช่
9แล้วก็อยู่ตรงข้ามยูโทเปียครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองชิมหมูกระทะร้านพี่บี้กันนะครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับ
ผมจะไปเคลียร์ใจนะ ไม่ไหวละกับคนนี้ ตายแล้วจะไปไหนอ่ะตายแล้ว
ตายแล้วไม่รู้ไปไหนด้วยตายแล้วไม่รู้ไปไหน
ไอ้มอสไอ้เหี้ยมึงติดโควิดอยู่ไอ้มอสไอ้เหี้ยเอ้ยมึงติดโควิดอยู่
เหี้ยเลย
พี่ครับไอ้มอสติดโควิดครับ
อย่าแย่งกันสิก็รู้ว่าสวยไม่ต้องแย่งกันหรอก
โอ้ยมึงเป็นใครเนี่ยไอ้เหี้ย
อย่า ห้ามอย่าห้ามพี่อย่าห้ามผมเนี่ย
มอสใจเย็นมอสไม่ไหวแล้วนะมอสใจเย็นไม่ไหวแล้วนะมอสเวยมาก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ยแล้วจะเอากูมาอยู่ในช่องมึงอีกแล้วแล้วคนก็ด่ากูว่าหาว่ากูมาเกาะมึงดังเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมอส
มันเข้าบ้านผมปีนเข้าบ้านผม
มึงต้องสุดมึงต้องวิ่งข้ามถนนแบบไม่ต้องรถไม่ต้องวิ่ง
คือทุกคนนะผมก็งงว่าเขาทำเหี้ยอะไรวะคือแบบ
ครับ
ปีนกำแพงเข้าไป
ใช่
แต่คนดูแม่งเป็นล้าน
เพื่ออะไรผมถามจริงปีนเข้าบ้านผมเพื่อ
แต่จริงๆผมก็อยากจะ collab แบบ YouTube ระดับประเทศหลายๆช่องนะแต่เขาอาจจะเมินใส่ผมผมอาจจะไม่ดังไม่พอผมอาจจะไม่ดังไม่พอดังไม่พอ
ครับ
พูดได้แค่นี้
ครับ
ผมดังไม่พอผมต้องทำไงถึงไอ้ดังแบบพวกเขาวะ
ถอดกางเกงแล้วเดินเข้าร้านพี่บี้
ไม่เอา
สุดจริงอันนั้นสุดจริงเอางี้เอารถ
ใช่
ไปมานะมันจะเหี้ยมันจะ
ยกล้อ
ทุกวันนี้ชีวิตนี้กูก็เดินแบบ
ที่พูดมาเนี่ยคือไม่กล้า
ใช่ไม่กล้า
ถ้าเป็นพี่ก้องนี่พี่ก้องทำไปแล้ว ใช่
ไม่แต่ว่าไม่ใช่วันนี้
สวัสดีครับพี่ใหญ่ เป็นไงบ้างครับ
โอ้เราใหญ่มากพี่ โอ้โห
อันนี้คือกระทะเราเลยเหรอใช่ครับแล้วเขาให้เราเข้าหรือเปล่า
กระทะของเป็ดนะครับวันนี้
ไม่ต้องรอ
ไปกินแบบว่าธรรมดาแบบอันเล็กๆ
แต่เมียใครน่าจัดที่ไหน
ไหนอ่ะ
ไอ้มอสแต่เมียคน
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ สวัสดีครับ ไอ้มาร์คไปร้องเพลงไหม
เป็นอะไรครับทำไมดูเหนื่อยๆเกิดคอนเสิร์ตขึ้นนิดนึงครับ เกิดคอนเสิร์ตขึ้นนิดนึงครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมหมูกระทะพี่นะผมบอกเลยว่า ตีน้อยอร่อยกว่า อันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มที่พี่บี้เขาทำเองนะครับทำเองเลยใช่ไหมพี่
ใช่
นี่เข้าเซเว่นมา เฮ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ด
พี่บี้ไปซื้อจากเซเว่น
ซีฟู้ดอร่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยนะครับเพราะว่าพี่บี้ทำเองนะครับทำเองโดยการที่ไปซื้อจากร้านอื่นมานะ อร่อย อร่อยจริง เฮ้ยชอบอ่ะเดี๋ยวลองมาชิมน้ำจิ้มอีกอันนึงครับอันนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มแบบว่าสูตรใหม่ อันนี้ไม่ได้โม้เลยนะคือบอกว่าอร่อยจริงๆนะทุกคน เฮ้ยผมชอบน้ำจิ้มนี้ซีฟู้ดก็น่าจะกินกับพวกกุ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยน้ำจิ้มนี้อร่อยจริง ทุกคนอร่อยมาก
อร่อยบาบดีบดีบา
ลองกินดูครับ
นี่นะ พี่เลี้ย ไม่ใช่นี่ครับ
ชิม รู้สึกเค็มๆไหม
เค็มๆนิดนึง
เค็มๆแปลกๆใช่ไหม
เค็ม
มือพี่อ่ะ รู้สึกไงบ้างครับ
อยากสั่งอีกครับแต่เกรงใจแล้ว
นี่พิซซ่ากินคนเดียวนี่คือหมดหม้อเลยนะทุกคน
จริง
อร่อยมากเลยนะพี่
อร่อย